Back with another one of those block rocking beats.
กราบสวีดัสและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม GunZ เอ่อซีคอนซีคอนเดลใช่ปะใช่ปะ <laughs> เดี๋ยวซีซีซีคอนซีคอนเดลอะไรก็ไม่รู้อะนะฮะ ก็วันนี้ผมก็จะมาเล่นเล่นให้ดูตัวอย่างเป็นเบื้องต้นนะครับ <coughs> ว่ามันใช้อะไรได้มั่งนะ เริ่มจากของนะครับ ของทุกอย่างที่เราซื้อมาเนี่ย เราก็เอามาลากใส่ไว้ช่องด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็น้ำยา อี เอ็กซ์ พี อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะจะใส่นะครับ ก็ใช้ได้ นี่กดคลิกขวานะครับ แล้วก็นี่ครับไอ้สีเหลืองๆนี่ไม่ต้องแปลกใจผมว่ามันก็คงใช่อย่างที่ผมคิดนะ ก็คือกดที่ตรงนี้ครับ เท เท เทเชล เทเชลช็อปอะไร <laughs> ช็อปช็อป ไม่รู้เรื่องเลยนะครับ อ่า ก็จะมี normal กับพรีเมียมนะ พรีเมียมก็จะเป็นเนี่ยครับ มีปืน มันให้แลกหรืออะไรสักอย่างปะ ใช่ปะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ตามนั้นอะ หุย ชอบว่ะ เนี่ยชอบว่ะ เอาซะหน่อย เอาซะหน่อยนะครับ น้องก็จะมากดสตาร์ทแล้วก็ลองกันดูนะครับ ว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ดูกัน Holy shit มันจะมายิงใส่หน้า ไม่ชอบ หกสิบอัน อันนี้ อันนี้น่าจะหลอมต่อมาเป็นอันนี้นะครับ ถ้า ถ้า ทำไงวะ ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกใต้คลิปด้วยนะครับ <coughs> ก็นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลองแลกกัน อีกสักอันละกัน อีกสักครั้งให้เธอฟังฉัน มาดูกันดีกว่าว่ามี มีปืนอะไรแรงๆมั่ง ปืนนี้ยังกากเลยอะ อืม เฮ้ย ไรเฟิลอ่ะ มีไรเฟิลด้วยเหรอ ก็มันก็มีอยู่หลายแบบเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะลอง คนนี้ใครอ่ะ คนนี้ใครไม่ทราบนะครับ แล้วก็อย่าไปสนใจเลย เดี๋ยวเราก็ เริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ก็สำหรับใครที่เพิ่งเล่นหรือเล่นไม่เป็นนะครับ อันนี้เป็น shop นะครับ แล้วก็ของก็จะมีให้ดูแต่ละตัวนะครับ ว่าแต่ละตัวเนี่ยใช้ของอะไรได้บ้างนะครับ ใช้ตามสายนะครับ ส่วนไอเทมพวกนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะเป็นไอเทมตกแต่งนะเนี่ยครับมีหนึ่งมีหนวดนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนนี้ยังไม่มีนะครับ แต่ก่อนนี้จะมีอยู่แค่เอ่อนี่แค่นี้นี้แล้วก็อันนี้นะฮะถ้าจำไม่ผิด เพราะว่ามันเป็นเอ่อรุ่นรุ่น beta อยู่นะครับ เปิดทดลองมาให้เล่นนะครับ เราก็จะกด หาลองเริ่มเล่นกันเลย อ่าระหว่างนี้เราก็ตัดเข้าไปในเกมดีกว่านะฮะ โอ้ยเมื่อกี้ โอเคโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในตัวเกมแล้วนะครับ ตรงที่ผมต้องตัดมาเนี่ย เพราะว่าหน้าตรง loading เนี่ยมันมันมันเขาเรียกว่าอะไร มันใช้ไม่ได้นะโอ้ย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 โอ้โหเฮียแม่ง นี่นี่เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวติด rate ติด rate เดี๋ยวคลิปนี้ติด rate เฮ้ยผมรู้สึกแหลกๆว่ะ เอาเป็นว่า <laughs> โอ้ยเฮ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 ้ย โอ้ตกใจหมด ก็ระหว่างเกมนะครับ มันจะก็จะมีเกิงมีเกาะอย่างเงี้ยให้เก็บกัน เอ่อเกาะอยู่ตรงไหนเกาะอยู่ด้านล่างของเลือดนะครับ เราก็ต้องหาดูเองนะครับว่าเกาะเนี่ยมันอยู่ตรงไหน เพราะผมเล่นตอนแรกผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ยอุ้ยตายตาย ตายแน่ตายแน่อ้าวมึงไม่ชักปืนออกมายิงกูใช่ไหมโง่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  นะครับเอ่อส่วนคนที่สงสัยว่าที่เก็บเลือดมันอยู่เออ ตาย โอ้โดนเลเวลสองค่าเนี่ยโอ
이곳을 정화하 러 왔습니다.
้ ดู เอ่อสงสัยว่าเลือดมันอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็นี่เลย แล้วก็เดิน เอ่อมันที่ผมบอกก็คือมันเป็นรุ่น beta เนี่ยก็คือมันมันจะบั๊กอยู่ ก็คือตายแล้วมันก็ยังยังขึ้นอยู่อะไรประมาณนี้ ฆ่าฆ่าฆ่าตายมึงตาย ตายสินี่เอ้า โหทำไมกูเล่นกากขนาดนี้เลยเนี่ย
이곳을 정화 하러 왔습 니다.
โอเคโอเคเล่นดีๆละเมื่อกี้มันมันมันแหลกๆนะเพราะว่าอัดคลิปนะ มันก็เลยแหลกๆก็เลือดเลือดเดี๋ยวเดี๋ยวหาเลือดให้ดูก่อนว่าเลือดหน้าตามันเป็นยังไงนะอันนี้เป็นกล่องกระสุนนะครับเอ่อเลือดเลือด เลือดเลือดเลือดอยู่ไหน โอ้ยอย่าไล่ยิงดิ อืมกลับมาที่เดิมเดี๋ยวเดี๋ยว เลือดมันอันไหนวะ ไต่กำแพงได้ปะ เฮ้ย ได้คิวเว้ย ได้คิวเฉยเลย อยู่ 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 อ่า ระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็หาเลือดกันก่อน เฮ้ย มันแหลกอ่ะ อ่ะ แหลกอ่ะ ตายเลย Holy shit
임무를 시작합니 다.
ไม่ไม่ ผมว่าด่านนี้ไม่มีเลือดแน่เลยวะนะ คงไม่มีนะครับ ถ้าเป็นเลือดเนี่ยมันจะเป็นหลอด หลอดสี สีส้มๆนะ ถ้าเป็นเลือดนะ เนี่ยยืนเฉยๆให้กูฆ่าเฉยเลย <laughs> นี่ผมจะมาโชว์ลีลาสเต็ปเทพให้ดูนะครับลีลาสเต็ปเมธจากเกมเอ่อ GunZ สมัยก่อน ตอนนี้ผมกำลังตามล่าไอ้ไอ้หมวกแดงนะครับ อ้าว ไอ้หมวกแดงตายแล้วนะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าหมวกแดงนี่คืออะไร ทำอะไรได้นะครับ <coughs> ทำอะไรได้นะ ผมบอกไว้ตรงนี้เลยว่าทำให้คุณตายเร็วขึ้นนะ เพราะว่ามันถ้าใครฆ่าเยอะเนี่ยมันก็จะมีฉายานะ แบบฮิตแมนเงี้ย นักฆ่าอะไรประมาณนี้ เออ นักฆ่าเลือดโหด มันก็จะมี mark เต็มหัว เวลาผมเดินไปไหนมันก็จะเห็นหมดอ่ะ มันก็จะไปรุมกระทืบคุณ แบบเมื่อกี้มันก็จะตายเร็วนะครับ ไหนได้คิว ผมเป็นคนชอบ ชอบเล่นพวกนี้มากกว่า ไม่ค่อยถนัด ไม่ค่อยถนัดพวกยิงนะครับ ได้ assist เพียบเลย ก็น่าสงสารอยู่เหมือนกันนะครับ ทีมผม คือแต้มห่างกันครับ สองร้อย ทีมเขาแม่ง ทีมเขาแม่งสี่ร้อยอ่าทีมเขาชนะ ใช่ไหมวะ หรือว่าทีมเรา ทีมใครวะ เฮ้ย ทีมเราดิ เฮ้ย ทีม เอ้า อืม <laughs> เอาใหม่ ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่เมื่อกี้ เอ่อ เมื่อกี้ เมื่อกี้ต้องตัดมาตรงนี้นะครับ เพราะว่าเวลามัน loading อ่ะ loading ปุ๊บ เกมมันจะค้างครับ ค้างแล้วมันก็จะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ก็ เดี๋ยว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 ใจเย็น
Here we go.
Here we go นะ <coughs> ตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างเกรียนนะครับ เพราะว่ามัน <coughs> น่าจะเป็นสายปืนมั้งตัวเนี้ย นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะลอง เดี๋ยวผมก็จะซื้อ <laughs> ซื้อไว้ก่อน หมก หมกไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็ นี่ครับตัวผู้ชายนะครับ เอ่อ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นสายปืนแล้วก็สายมีดเนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่มันก็ เล่นโอเคเลยอะ สำหรับคนที่ชอบเล่นสไนนะครับ <coughs> ก็เพิ่งมาแนะนำตอนท้ายเนี่ยนะ กูเอ้ย จะบ้าตาย ก็นะครับ ตัว ตัวนี้เนี่ยมัน มัน มัน เป็นเพราะว่า เอ้ย เอ้ย ไม่ใช่ดิ ตัวนี้เกรียนมาก เพราะว่า เพราะว่ามันไอ้นี่ครับ มัน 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 ยังไง มัน มันเหมือนมันสายปืนอะ แล้วมันมีปืนระเบิดอะ เนี่ย ปืนไหนวะ เนี่ย เนี่ย ปืนระเบิดอย่างเงี้ยนะ มันก็จะแบบว่า damage มันก็แรงใช้ได้เลยนะ อ่าฮะ แล้วก็เนี่ยครับ สาย สายอะไรอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกัน ผมไม่ค่อยรู้เรื่องสายในเกมนี้นะครับ อันนี้ นี้เป็นสาย sniper แล้วกัน snipe เนี่ย เออ ค่อน ค่อนข้างแรงนะ เพราะว่ามัน มัน ผมจะบอกไง แม่งแรงมากอ่ะ ผมโดนนัดเดียวตายอ่ะ อ่า อันนี้เป็นสายแทงนะ อันนี้รู้เลยแม่งถือโล่ตัวใหญ่ อันนี้สายอะไรไม่รู้นะครับ แต่อันเนี้ยน่าจะมีด อันนี้ snipe อันนี้ support แต่ skill แรงมากอ่ะ ฮะ ปืนแต่ละปืนก็เท่นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ <coughs> เพิ่ง เพิ่ง เพิ่งเคยเล่นกันใน Steam นะครับ ก็เกมนี้มีให้โหลดฟรีใน Steam นะ พิมพ์ไป กัน กันซี แล้วก็ spacebar ทีหนึ่ง แล้วก็ ทู นะครับ ก็ได้แล้ว อ่า มีเสื้อผ้ามีอะไรให้ลองกัน แต่เสื้อผ้าน้อยไปหน่อยนะ ผมไม่ชอบ ผมชอบใส่กระโปรงมากกว่า <laughs> เดี๋ยวว่ากูลามกเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ